ครับ
สวัสดีค่ะ
คิวครับ
แมวค่ะ
วันนี้เราไปไหนดีครับแมว
วันนี้เราจะมาสำรวจว่าน้ำจิ้มของเราและลูกชิ้นของเรานั้น
จะอร่อยหรือไม่ครับ
ค่ะ นี่คือลูกชิ้นและ
นี่คือลูกชิ้นกับน้ำจิ้มของเรานะครับ
ดูดูดู
ทำสดๆร้อนๆนะครับนี่ดูเลยครับ
เราจะขอสามคำจากลูกค้านะคะ เราจะทำการสำรวจและขอสามคำจากเขานะคะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับน้ำจิ้มและลูกชิ้น
และ ของเรานะครับ
ค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะเอาแล้วค่ะ
เอาละครับเจอผู้โชคดีแล้วครับ
ผู้โชคดีของเรานะคะ
คนแรกเลยครับนี่ครับ
ค่ะ คนแรกของเรานะคะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊กค่ะ
ชื่ออะไรนะคะดังๆหน่อย
ชื่อตุ๊กค่ะ
อยู่เอกอะไรคะ
เอกการตลาด
ปีไหนคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ค่ะ เราจะมาลองชิมดูแล้วขอสามคำนะคะ เอาละค่ะ เรารู้สึกตื่นเต้นนะคะว่าน้ำจิ้มของเรานั้นขอสามคำ
อร่อยมากค่ะ
หน้ากล้อง
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ได้เวลาไปหาคนต่อไปนะคะ
เชิญครับตามเลยครับครับเจอผู้โชคดีแล้วครับนี่ครับ
แล้วเจอแล้ว
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
ครับผมอยู่คณะอะไรเนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรพูดดังๆหน่อย
ชื่อบอลครับอยู่คณะนิติครับราม
อ๋ออยู่มอรามไม่ได้
มอรามนะครับนี่นิติรามนะครับนี่
นี้ เราไม่ได้มีหน้าม้านะคะ
ครับผมเชิญครับลองชิม
เราจะให้ชิมนะคะว่า
รสชาติเป็นยังไงครับ
นี่กินได้
กินได้ครับกินได้
กินได้
ของไม่เสียครับรับรอง
จิ้มไปเยอะสิคะเอาละค่ะ ขอสามคำขอสามคำ
น้ำจิ้มเด็ดครับ
เอ้ยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ดนะครับนี่ครับผม
ขอบคุณมากค่ะนักศึกษารามนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะไปเราไปหาคนต่อ
นะครับ เราจะไปกันต่อนะครับที่ชั้นบนนะครับ
เราเจอแล้ว
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว
เนี่ยชื่ออะไรครับนี่ครับคือว่าพี่ให้น้องชิมนะครับลูกชิ้นที่เราพูดสามคำครับลูกชิ้นกับน้ำจิ้มเราดูนะครับ
เราลองพูดสามคำขอสามคำขอสามคำค่ะ
สามคำกับน้ำจิ้มครับ
โคตรอร่อยเลย
เอาไม้พูดต่อหน้ากล้อง
โคตรอร่อยเลย
โคตรอร่อยเลย โอ้ยขอบคุณมากค่ะโอ้ยค่ะ
เอาครับเราเจอคนต่อไปนะครับ
เจอคนต่อไปแล้วค่ะเจอแล้วเจอ
น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
แล้ว
น้องคนสวยชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้ย
ชื่อเพชรค่ะ
พี่เพชรนะครับ
เพชรนะคะ
ผมน้องลองชิม
กินได้เนี่ย
กินได้สิครับ
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยครับ
ตายแล้ว
ลองชิมดูครับ
สาวน้อยที่น่ารัก
สาวน้อยที่น่ารักเรา ดูแล้วรู้สึกไงครับ
สามคำ
ผักเกิน
แซ่บ
ผักเกินไปอะ
แซ่บเกินไปนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะเราก็ค่ะเราก็ไปหา
ไปหา
โชคดีรายต่อไปนะคะอ้าว
อ้าว
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆเองอ๋อเรา
อยาก
เนี่ยอยากชิมใช่ไหมครับเนี่ยน้องชื่ออะไรครับ
กายครับ
อ๋อน้องกายครับลองชิมดูครับพี่ขอสามคำกับลูกชิ้นกับน้ำจิ้มครับอาจารย์ตอบ
เป็นไงคะ
เป็นไงครับ
ขอสามคำ
สุดยอดมากครับ
สุดยอดมากโอ้โห
สุดยอดมากนะคะโอ้ยมีแต่คนชอบอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โหขอบคุณมากครับผมโอ้โหน้ำจิ้มรสเราเด็ดจริงๆนะครับ
จิ้มเด็ดจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ซึ่งผ่านไปหลายคนแล้วนะครับซึ่งส่วนมากก็บอกว่าน้ำจิ้มเราเด็ดนะครับ
ค่ะแล้วเราไปหาคนต่อไปกันดีกว่านะคะค่ะสวัสดี
โชคดีต่อไปครับผม โชคดีครับผม
ค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อาจารย์
อะไรครับเนี่ยอ๋อชื่ออาจารย์ปิยชาติครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อาจารย์ปิยชาติค่ะ
อ๋ออาจารย์ปิยชาตินะครับผมคือว่าผมเนี่ยทำลูกชิ้นกับน้ำจิ้มรสเด็ดมาให้อาจารย์ชิมครับแล้วขอสามคำได้อาจารย์ลูกชิ้นปลาลวกครับ
ลอง ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดครับเชิญครับอาจารย์
เชิญเลยค่ะอาจารย์
ไม่เป็นอันตรายครับอาจารย์ไม่เป็นอันตรายชัวร์ครับ
ไงคะอาจารย์
ปลานี้ใช้ปลาอะไรครับ
ปลากายครับกลายเป็นลูกชิ้นครับอาจารย์ ก็ชื่อก็บอกแล้วว่ากายกลายเป็นลูกชิ้นเนี่ยอาจารย์อาจารย์รู้สึกไงครับ
เป็นไงคะ
ขอสามคำครับอาจารย์
ขอสามคำต่อหน้ากล้องค่ะอาจารย์
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
โอ้
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับโอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ก็คือ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
มีเต็ม
ครับตอนนี้เราอยู่ตรงโรงรถนะครับเราจะไปหาผู้โชคดีเลยต่อไปนะครับไปดีกว่าครับ
เราเจอแล้วค่ะ
เราเจอแล้วนะครับ
เจอคนนึงค่ะเป็นหนุ่มหล่อนะคะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เต้ครับ ชื่ออะไรครับบอกกล้องครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเต้ครับ
ชื่อเต้นะคะ
ครับผม
เรามา ลองชิม
ลองชิมดูนะครับแล้วขอสามคำครับ
อร่อยนะคะ
จิ้มเลยครับจิ้มครับ
จิ้มสิคะ ทีเด็ดของเราอยู่ที่น้ำจิ้มค่ะจิ้มเยอะๆสิ อีกชิ้นไหม
เป็นไงครับ
ขอสามคำค่ะต่อหน้ากล้องค่ะ
อูมามิครับ
อูมามินะคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
คุณมาครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าคนทั่วมอเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงกับน้ำจิ้มของเรานะคะ ค่ะแต่ว่านั่นก็เป็นแค่เฉพาะคนข้างนอกนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคนในกลุ่มของเราเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรกับน้ำจิ้มแล้วก็รสชาติกันเองนะคะ ค่ะ กินกันใหญ่เลยนะคะกินกันใหญ่เลยค่ะ
เฮ้ยรอด้วย
ดูสิดูสิดูสิแย่งกันกินกันใหญ่เลยค่ะโอ้โห ตก ขอสามคำได้ไหมคะ
เฮ้ย ทำจากเมื่อไหร่เนี่ย
ขอสามคำเลยค่ะ
อยากกินอีกครับ
อยากกินอีกนะคะ โออิชินะคะ อร่อยเวอร์นะอันนี้สี่เกินค่ะ อร่อยจุงเบย อร่อยจุงเบยนะคะนี่ก็เกินนะคะ
อยากกินเลย
ค่ะ เราก็ได้ ค่ะเราก็ขอจบการสำรวจแต่เพียงเท่านี้นะคะค่ะและดิฉันก็จะไปกินกับพวกเขาเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย